ตรง living กับ dining หมดแล้ว เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูห้องนอนกัน ดูห้องน้ำก่อนไหม เข้าไปดูห้องน้ำนิดนึง ในห้องน้ำนี้นะครับ เราทำแค่ตู้กระจกอันนี้แล้วก็ตัวหินอันนี้นะครับ นอกนั้นเป็นของเดิมหมดเลย อันนี้เราทำเป็นตู้เก็บของข้างหลังนะครับ ข้างหน้ากุกระจกเงาสีชา ข้างในก็เป็นไม้ทำสีย้อมนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยซ่อนไฟกุผนังตรงนี้ด้วยหิน Black Forest ตัวเดียวกับที่ทำ top ข้างนอกนะครับ แค่มีชุดนี้เพิ่มเข้ามาก็ทำให้ห้องดูแบบได้ feel เหมือนอยู่ในโรงแรมเลยคือจริงๆอ่ะเขาอยากทำเยอะกว่านี้ อยากจะเปลี่ยนแบบชักโครกเป็นไฟฟ้า คือมันต้องเดินงานระบบเดินไฟใหม่ มันก็ต้องแบบรื้อกระเบื้องรื้ออะไรของเดิมนะครับ ก็วุ่นวายก็แนะนำว่าทำแค่นี้แล้วกัน
ห้องน้ำใหญ่นะ
หรอ
ไม่ใหญ่เหรอ
ก็ใหญ่กว่าที่บ้าน เข้าไปดูห้องนอนนะครับ จริงๆคือ เราไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะนะครับ แต่ว่า ทำแล้วดูเหมือนเยอะ <laughs> อย่างอันเนี้ยเราทำแค่หัวเตียงนะครับ ติดวอลเปเปอร์สีเทาเข้มๆนะแล้วก็มีคิ้วสแตนเลส มีบิ้วหัวเตียงตรงนี้เพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีซ่อนไฟ ตกใจนึกว่าไฟไม่ติด
ไฟมาช้าลองอีกรอบไหม
มาช้าไปนิด
อ่ะมีซ่อนไฟ
มีซ่อนไฟนะครับ เร็วขึ้นไหม ไม่
ช้าเหมือนกัน
หัวเตียงทำแค่บริเวณนี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัว แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ก็จะติดวอลเปเปอร์แล้วก็มีคิ้วสแตนเลสกับมีทำ shelf ไม้อันนี้ขึ้นมา
ทำเพื่อวางอะไร
ก็จริงๆวาง prop นู่นนั่นนี่ เพราะว่าเขาไม่เอาทีวีในห้องนี้นะครับมาดูเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวกันนะครับ เตียงอันนี้นะครับก็เป็นของ BoConcept สังเกตดูก็สแกนนะ เพราะว่ายี่ห้อนี้อย่างที่บอกว่าสแกนดิเนเวียนนะครับ ตัวนี้ต้องสั่งประมาณ 4 เดือนนะครับ พวกนี้เราเลือกผ้าเลือกอะไรใหม่ได้หมดเลยนะ บุผ้าบุหนังนะครับ ราคาก็จะ แพงต่างกัน ผ้าก็จะถูกกว่าหนังก็จะแพงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเตียง 5 ฟุตนะครับ ราคาประมาณ 60,000 นะครับ แล้วก็ตัว side table อันนี้ของ Ethnicraft ตัวนี้ประมาณ 15,000 นะครับ แล้วก็ โคมไฟอันนี้ก็ของ BoConcept เหมือนกัน อันนี้ประมาณ 6,000 กว่าๆนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ พรมอีเกียประมาณ 9,000 กว่าบาทเกือบหมื่น แล้วก็ ตรงนู้นเซตนั่งเล่นตรงนู้นนะครับ เก้าอี้เนี่ยของโพเดียม ตัวนี้ก็เลือกสีเลือกไม้ได้นะครับ ตัวนี้ประมาณ 13,000 นะครับ ตัวโคมไฟนี้ของ อะไรวะ โคมไฟของ Kartell โคมไฟของ Kartell นะครับ อันนี้ซื้อที่ At Home นะครับ ประมาณ 18,000 แล้วก็ตัวไอ้ side table modern อันนั้นนะ อันนั้นของ BoConcept นะครับ ประมาณ 11,000นะครับ พวกนี้เราก็ซื้อให้หมดเลยนะ ผ้าปูที่นอนปลอกหมอนลินินเป็นของมูจินะครับ แพงนะ จริงๆ อยากได้เองแต่ว่าไม่มีปัญญาซื้อ คืออันเนี้ยลูกค้าจ่ายตังค์เพิ่มนะครับ ค่าซื้อ prop นะไม่รวมพวกเฟอร์นิเจอร์นะ เฉพาะ prop ห้องนี้ให้มาอีก 40,000นะครับ อ่ะตรงนี้นะครับมันก็เป็น walk-in closet ด้วย layout ด้วยอะไรแล้ว มันก็ควรจะต้องอยู่ตรงนี้ คือจริงๆอ่ะที่ต้องทำให้มันโปร่งอ่ะเพราะว่า return air อยู่ข้างใน
อืม
<laughs> เราก็เลยต้องทำโปร่ง หรือถ้าเกิดไม่งั้นอ่ะเราก็ต้องทำตู้เสื้อผ้าอยู่ข้างในนู้นแล้วก็มีหน้าบาน แต่ทีเนี้ยเขาไม่อยากได้หน้าบานทึบ เราก็เลยทำเป็นบานเลื่อนโปร่งๆเป็นระแนงไม้ตรงนี้ แล้วก็จะใช้งานก็เดินเข้ามานะครับตู้เสื้อผ้าก็เป็นของผู้รับเหมาที่เราทำนะครับ ก็เป็นไม้ ash ทำสีย้อมนะครับ แล้วก็มีซ่อนไฟ ตัวลิ้นชักเราก็ใช้detail เดียวกับข้างนอกเมื่อกี้คือไม่ได้ปิดทึบก็เว้นช่องไว้แบบให้เลื่อนได้นะครับ แล้วก็ระบายอากาศด้วยนะ
feel โรงแรมนะ
คือตั้งใจทำเพราะว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้เหมือนโรงแรม เพราะว่าเขาไม่ได้แบบมาอยู่ทุกวันอะไรเงี้ย มันจะไม่ได้feel แบบ homey เหมือนบ้านนะ มันจะดูแบบโรงแรมนิดนึง ดูต้องมีคนมาคอยเซ็ตคอยอะไรเงี้ย ต้องมีแม่บ้านมาคอยทำความสะอาด คนอื่นเขาอาจจะทำเป็นตู้ตรงนี้ตรงนี้ไม่มี
เออ เออ
แล้วก็เป็นหน้าบานทึบหรืออะไรเงี้ย แต่ทีนี้เขาอยากได้เหมือนเป็น walk in คือเดินเข้ามานิดนึง ก็เลยทำให้ในเนี้ยไม่มีหน้าบาน
อืม
แล้วก็กั้นบริเวณนี้ พอจะกั้นตรงเนี้ยมันก็เลยไม่สามารถทำเป็นบานทึบได้ เพราะว่ามันมี return air อยู่ข้างบน ตรงนี้เราก็เลยทำเป็นระแนง เพื่อให้อากาศมันสามารถเข้ามาได้ครับ เรามาสรุปค่าใช้จ่ายโดยรวมนะครับ ส่วนที่เป็นงาน interior ทั้งหมดเนี่ย พวกเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับ งานฝ้าไฟที่เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ ประมาณ 490,000นะครับ แล้วก็ส่วนพวกเฟอร์นิเจอร์ลอยตัว แล้วก็ผ้าม่านนะครับ อีก 320,000ยังไม่รวม prop นะ prop อีกประมาณ 40,000 ประมาณ 800,000 เท่าไหร่วะ 500,000บวก 320,000รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยประมาณ 800,000 นิดๆนะครับ แพงไหมอ่ะ
มันก็ไม่แพงปะ
ไม่แพง ได้โคมไฟ Nelson Bubble Lamp เฟอร์นิเจอร์นี่แบรนด์ทั้งนั้น ไม่อยากจะคุยว่าหลังจากทำห้องนี้เสร็จเนี่ย ลูกค้าปลาบปลื้มมากแล้วชอบมาก จนให้ไปทำบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ ต้องจ้างแหละเพราะว่าจ่ายงวดแรกมาแล้ว <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านนะครับที่บางกอกบูเลอวาร์ดนะครับเดี๋ยวถ้าเข้าไปเมื่อไหร่แล้วก็มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตบ้านที่บางกอกบูเลอวาร์ดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะให้เราทำนะ ตอนนี้ก็ต้องรอคิวนิดนึงนะครับ ไม่ได้แบบว่า ทำไมถอนหายใจอ่ะ เฮ้ยมันคิวเยอะจริงๆไม่ได้แกล้งพูดก็รอนิดนึงนะครับ
จริง
ถ้าใครรอได้ก็ทักมาได้นะครับ ถ้าใครสงสัยอยากสอบถามหรืออยากให้เราอธิบายอะไรเพิ่มเติมนะ สามารถพิมพ์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวจะเข้ามาตอบทุกคำถามเลยนะครับ
เราถ้าเกิดใครอยากจะเจอตัวเป็นๆทำยังไงได้บ้าง
<laughs> จ้างสิ
มีอย่างอื่นอีกไหม
<laughs> ตัวเป็นๆเหรอ
เวิร์กช็อปเออ
ปาเมโตสตูดิโอนะครับ เปิดเวิร์กช็อปทำเนริกิรินะครับ เนริกิริคืออะไร เนริกิริคือขนมญี่ปุ่นนะครับ ขนมญี่ปุ่นที่เอาไว้กินในพิธีชงชานะครับ ตอนนี้เราเปิดสอนด้วยนะ เดือนละประมาณ 2 ครั้งนะ ถ้าไม่ขี้เกียจนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในเพจปาเมโตสตูดิโออันนี้ได้นะครับ ได้เจอตัวเป็นๆด้วย ได้เล่นโคจิด้วย ได้ไปดูบ้านที่โนเบิลด้วยนะครับ ไปดีกว่านะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามดูนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ